สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปไดโนเสาร์นะคะของเล่นนะคะ หรือว่าของเล่นไดโนเสาร์หรือว่าไดโนเสาร์ของเล่นนะคะ วันนี้นะคะเรามี นี่ค่ะไดโนเสาร์บังคับมือนะคะ มีไฟนะคะ มีไฟตรงลิ้นนะคะ แล้วก็มีเสียงนะคะ ค่ะจะมาเล่นให้น้องๆดูนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะไดโนเสาร์นะคะของเล่นนะคะ วันนี้นะคะพี่ก็มีนะคะไดโนเสาร์นะคะ ทั้งตัวใหญ่นะคะ อันนี้แถมมาให้ค่ะ เคยเดือหักนะคะ อันนี้แถมมาให้ดูเฉยๆค่ะ ค่ะ แล้วอันนี้นะคะก็ ก็เป็นไดโนเสาร์นะคะ ตัวใหญ่ ค่ะ นี่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ แล้วก็มีไดโนเสาร์ตัวเล็กลงมาหน่อยนะคะ แล้วก็ไดโนเสาร์ตัวเล็กนะคะ นี่ค่ะ ตัวเล็ก ไดโนเสาร์ตัวเล็กนะคะ นี่ค่ะ ตัวเล็กนะคะ ก็จะมีสีสัน อ้าว นี่พี่ม้าลายมาจากไหนนะคะ เข้าไปด้วยละกันนะคะ สงสัยจะหลงถิ่นมาค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ แล้วมีตัวนี้มาด้วยนะคะ สงสัยจะจะหลงมานะคะ เข้าพวกนะคะ นี่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเอาเข้าพวกไปด้วยเลยนะคะ นี่ค่ะ ไดโนเสาร์นะคะ ก็จะมีสีสันต่างๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่โห นี่ค่ะ แล้วก็ จะมีนะคะ ตัวเล็กลงมาจาก ตัวแบบนี้นะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะ มีด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ ตัวเล็กก็มีนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ เห็นไหม อ้าว เจ้านี่นะคะ สงสัยจะหลงมาค่ะ โอ้ นี่หลง หลง หลงกันมาเยอะเลยเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ หลงมากับพี่ไดโนเสาร์เยอะเลยนะคะเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ ให้น้องๆดูนะคะ เดี๋ยวพี่นะคะ จะใช้นะคะ เจ้าสองตัวนี้นะคะ คีบหรือว่าคาบนะคะ อย่างนี้ค่ะ ไดโนเสาร์นะคะ คาบออกไปไว้ ไหนดีคะ คาบออกไปไว้ ออก ออกไปทิ้งนะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะใช้ลองดูนะคะ พี่จะลองใช้ เจ้านี่นะคะ คาบนะคะ ไปทีละตัวนะคะ หรือว่าจะคาบได้ทีนึงหลายตัวหรือเปล่านะคะ มาดู โอ้โห นี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ นี่ อ่าคาบได้ถึงนึงเยอะๆไหมไม่ยังไม่ได้นะคะอันนี้ลองใช้งานที่สีเขียวหน่อย นี่ค่ะ โอ้โห อยากจะคาบได้หลายๆตัวนะคะโอ้โห โอ้อันนี้คาบได้สองตัวเลยนี่ค่ะ อันนี้นะคะ จะคาบได้หลายตัวไหมลองดูนะ อ๋ออันนี้คาบได้สามตัวเลยค่ะนี่อันนี้นะคะเป็นของเล่นนะคะไดโนเสาร์นะคะมีโมเดลเล็กด้วยค่ะนี่ค่ะ นี่ ของจริงๆนะคะของเล่นไดโนเสาร์นะคะมีเยอะมากเลยค่ะอยู่ในคลิปพี่นะคะช่องพี่ก็ก็เยอะนะคะลองให้น้องๆนะคะค้นหาดูนะคะจะมีไดโนเสาร์นะคะ แสดงละครนะคะเรื่องต่างๆนะคะทำกิจกรรมให้น้องๆได้ดูนะคะเพลิดเพลินนะคะ นี่เดี๋ยวพี่จะลองคีบ ตัวนี้ดูนะคะ เดี๋ยวพี่ลองคีบนะคะ จริงๆเราเล่นนะคะเราต้องทนุถนอมนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะพังง่ายนะคะเดี๋ยวจะเล่นได้แป๊บเดียวนะอ่า มาดูค่ะชึบ นี่โอ้สีเดียวกันเลย นี่เห็นไหมคะ สีแดง นี่ค่ะ สีม่วง นี่ค่ะสีม่วง คาบอะไรดี สีเขียวไหมสีเขียวคาบสีเขียวหน่อย นี่ค่ะสีเขียวโอ้โหเหมือนกันกับตัวนี้เลยดู สี นี่ค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็มา รีวิวหรือว่ามาแสดงให้น้องๆดูนะคะ เป็นของเล่นไดโนเสาร์นะคะ นี่ค่ะอย่างตัวใหญ่อย่างนี้ก็มีเสียงค่ะตัวนี้ก็ ใส่ถ่านเดินได้มีเสียงนะคะนี่ค่ะใส่ถ่านเดินได้มีเสียงนะคะนี่ค่ะเป็นของเล่นไดโนเสาร์นะคะ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะเดี๋ยวรอให้น้องๆนะคะฝากกด ติดตามกันนะคะแล้วก็มาดูกันนะคะว่าพี่จะทำคลิปของเล่นไดโนเสาร์อะไรอีกนะคะหรือมีของเล่นไดโนเสาร์อะไรอีกนะที่จะมาให้น้องๆดูนะคะให้น้องๆนะคะกดติดตามไว้เลยนะคะวันนี้นะคะ พี่ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะ บ๊ายบาย